นี่ครับเลยครับนี่ปั่นจักรยานมานะครับ จอดพักข้างทาง นี่แวะศาลาก่อน ศาลาริมทาง นี่บรรยากาศศาลาริมทางนะครับ เช้าๆสดชื่นมาก จักรยานมาเหนื่อยๆมาแค่นี้ก็ประมาณ10 กิโล ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ รถ10 ล้อรถพ่วงเยอะนะครับ ดูครับนู่นรถพ่วงไปแล้ว เป็นแยกพอดีแยกไปอีกจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดปทุมนะครับที่นั่งอยู่นี่คือจังหวัดอยุธยานะครับ ข้ามแม่น้ำไกลไปก็เป็นปทุมแล้วครับ ทางแยกไปฝั่งโน้นพอดี นั่งพักหายเหนื่อยก่อนครับก็จะมา ดูสถานที่พักของเรานะครับเป็นสถานที่พักแห่งหนึ่งนะครับ เป็นศาลาริมทาง ดูนะครับ เป็นทรงจั่วนะครับ ทรงจั่ว แดดดีมากครับตอนนี้ หลังคานี่หลังคาทำจากกระเบื้อง รอนคู่หรือรอนเดียว นี่ครับดูสภาพ ดูครับนี่ต้นไม้ ไม่ใช่ต้นไม้เลยเสา โอ้ไม้เนื้อแข็งมากครับ ไม่หายากนะครับที่เป็นนี่ครับ อันนี้เขาไม่ค่อยสร้างกันแล้วศาลาริมทางมีแต่ ของเก่านะ อันนี้เป็นที่พนักพิงนะครับ พนักพิง บางแห่งก็ผุ พังไปแล้ว บางแห่งก็จะมีรังนกเข้ามาอยู่นะครับแต่ตอนนี้สำรวจดูก็ มีไหม ไม่มีรังนกเลยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับแล้วปั่นกลับบ้านแล้ว แต่ดีหน่อยศาลานี้ไม่เปลี่ยวนะครับมันอยู่ทางแยก มีบ้านรอบๆนะครับเห็นไหมครับ ปกติศาลาริมทางอยู่เปลี่ยวมาก แล้วคนก็ไม่ค่อยไปนั่งมันก็เลยผุ แต่ที่นี่คนก็จะมานั่งบ่อยนะครับ มีบ้านอยู่ริมศาลา มีต้นคูนนะครับ ต้นคูนตอนนี้ดอก น่าจะหมด ฤดูกาลดอกของดอกคูนแล้วนะครับเห็นไหมเพิ่งจะออกฝัก เช้าๆรถก็จะเยอะหน่อย อันนี้เป็นบรรยากาศรอบริมศาลาพักริมทางนะครับ เดี๋ยวดูทางขึ้นครับดูทางขึ้น ทางขึ้นเป็นทางลาดนะครับ นี่ลง แล้วลองเดินขึ้นไป ไว้สำหรับคนพิการได้นะครับเข็นรถเข็นขึ้นมานะครับ ทางขึ้น มีป้าย อะไรมาแขวนติด ป้ายไวนิลนะครับ ก็บรรยากาศ รอบศาลาก็ประมาณนี้ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพัก ได้นะครับปั่นจักรยานครับหรือไม่ก็ อ๋อมีรถมาอ๋ออย่ารู้มีรถเลี้ยวแล้วครับ อันนี้เป็น รถพ่วง เดี๋ยวจะแคบหน่อยเพราะสะพานนี่มันแคบมาก แต่เดี๋ยวอีกฝั่งก็ต้องหยุดครับ แต่ว่าเป็นทางที่สัญจร พวกรถ10 ล้อรถพ่วงอะไรจะเลี่ยงมาทางนี้ จะเป็น ทางที่ผ่านไปอีกจังหวัดหนึ่งได้ง่ายส่วนทางอื่นจะเป็นชุมชนก็จะไม่ค่อยผ่านกันเพราะรถจะติดแต่ทางนี้ ชุมชนไม่ค่อยมี แต่ชุมชนจะห่างๆกันครับเพราะคนเลยนิยมวิ่งมาทางนี้ ก็บรรยากาศศาลาริมทางก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ